Hello guys สบายดี สวัสดีหมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์แบไบส์ มื้อนี้จะพาหมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้อง มาแกะกล่องของกินจากภาคใต้ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ว่าข้างในนี่มันจะเป็นของกินประเภทใด มาลุ้นไปนำกัน ได้มาจากภาคใต้ เมืองเล่างาม แขวงสาละวัน ได้มาฟรีได้พี่น้อง ทำอิดว่าจะสั่งซื้อ แต่แม่เพิ่นว่าสิฝากให้กินฟรีเพิ่นว่า บอกเพิ่นไปว่า โอ้ถ้ากินฟรีนี่ขอครึ่งโลก็ได้เด้อแม่ แม่เพิ่นก็ว่าว่าสุดแม่ แม่สิให้เท่าใดสุดแม่ มาลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นสิให้มาเท่าใด เบิ่งน่าจะประมาณหนึ่งกิโลพี่น้อง น่าจะประมาณนั้น เบิ่งกันเลยพี่น้อง มาเบิ่งขออนุญาตเด้อพี่น้อง อืมอืม นี่จะเป็นกล้วย จะเป็นอ่าเพิ่นว่ากล้วยสุกทอดกรอบ ด้านลุ่มจะเป็นมัน ภาษาไทยเอิ้นว่าน่าจะเป็นมันเทศพี่น้อง อ่าลาวจะเอิ้นว่ามันเหลือง แม่แม่เพิ่นว่ามันเหลืองทอดมันเหลืองเด้อลูกเพิ่นว่าอู้น่าจะใส่ใบเตยนำพี่น้อง เห็นบ่ น่าจะมีใบเตย อืม เพิ่นขายเด้อนี่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นให้ใบใบกินฟรีตำอิดว่าสิสั่งซื้อนั่นแหละ แต่เพิ่นฝากมาให้กินฟรีพี่น้อง ใบใบจะถอกจังสีเด้อพี่น้อง ถอกจังสีเลย โอ้ อืม โอ้โห นี่น่าจะเป็นหนึ่งกิโลเด้อพี่น้อง น่าจะเป็นหนึ่งกิโลว้าวโธ่อืม เดี๋ยวจะมาเทสให้พี่น้องเบิ่งว่ารสชาติจะเป็นจังไดจะแซ่บหรือว่าบ่แซ่บถ้าว่าบ่แซ่บคลิปนี้จะบ่ถูกเผยแพร่แน่นอน แต่ถ้าว่าแซ่บคลิปนี้จะถูกเผยแพร่มาชิมสตาร์ทที่มันเทศหรือว่ามันเหลืองเลยพี่น้อง อืมฟังเสียงพี่น้อง อืมกรอบหวาน มันพี่น้อง อืม อือหือ อืม มันผ่านพี่น้อง อือหือ อืม ชิม <laughs> ใส่เอาใส่เอา
เจ้าเว้ย สิสิได้กลับ เพราะ
บ่พาอ้ายเจอหน่อยจังครับ
อันน่ะแม่แม่บอกให้มาเบิ่งอันนาเรื่องราวกับแล้วลูกสิ ขี่รถไปเอาอันโทรศัพท์อยู่ เกษตรเพราะว่า โทรศัพท์อันไปฝากให้เขาแปลง
อืม
ละละมื้ออื่นมื้ออื่นอ้ายอ้ายสิมาแวะมาเล่นนำ
ได้ได้อ้ายได้ได้
เนาะ เพราะอ้ายมาแต่สวนน่ะออกมาเบิ่งนาแวะนานิดนึงนะ
โอเคโอเค
ละคิดว่าน้องไปแล้วนะลาสิมา
อ้ายมากินบ่ดิ
เออ
มาแม่แม่มากินก่อนมามากินก่อน
เอาเอาถุงใส่นิดนึงให้เลย โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ไอเมง
ไอ้มิ่งมายามเด้อ
ไอเมงมาเบิ่งหน้าพี่น้อง
ไอ้มิ่งมายาม
เดี๋ยวสิแบ่งให้ไอเมงเด้อของแสบแบ่งให้ไอเมง เอามากินอยู่อยู่เฮือนกินกับ อ่าน้องๆลูกหลานแล้วก็จะมีแม่แม่เฒ่าอยู่อยู่เฮือนหลายคน
เออ
เดี๋ยวจะแบ่งให้แบไบ้จะแบ่งให้
ไอ้มิ่งไอ้มิ่งมายามมายามน้องเด้อ
มายามน้องมายามแบไบ มาจอบเบิ่งหน้ามายามแบไบเลยเพิ่นฝ่าเมื่อแน่
พอแล้วพอแล้ว
ว่าใจเพิ่นนั่งกินน้ำนั่นแหละเพิ่นฝ่าเมื่อก็เลยแบ่งให้เพิ่นพี่น้อง อ่ะ ของแสบต้องแบ่งกันกิน
ใจกับใจ
โดยไอ้
นี่ไอ้ไอ้กลับกันเด้อ
โดยโดยสวัสดีเด้อ
ไอ้ไอ้กลับ
อ่ะเฮามาไปกันต่อ อือหือ อืม มันมีความหอมหวานกรอบของดีจากภาคใต้ อือหือ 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 อืมอืมกรอบมากผู้ใหญ่กินได้เด็กน้อยกินดี อือหือ แต่ละมื้อแบไบ้เห็นเพิ่นโพสต์ขายทุกมื้อพี่น้องแบไบ้ก็เลย ไปกดไลค์ แล้วก็ไปกดแชร์ ไปคอมเมนต์พี่น้อง เพิ่นก็เลยฝากมาให้กินฟรี อื้อหือ อื้อหือ ถ้าว่าหมู่เพื่อนพี่น้อง สนใจอยากสั่งซื้อ เดี๋ยว ฝากเบอร์ไว้ให้ <laughs> ใช่ละ มีอยู่มีอยู่ เพิ่นบ่ได้ให้รีวิวได้แต่ว่าเฮาเสนอหน้า ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก สี่ ห้า หนึ่ง หก สำหรับพี่น้องฝั่งไทยที่อยาก สั่งซื้ออยากสั่งลองมาซีมเบิงติดต่อได้ที่แฟนเพจ มิสเตอร์แบไบ แบไบรับประกันความแซ่บ แซ่บแน่นอนการันตีจากแบไบ อือหือ บอกราคาเลย หนึ่งกิโล ว่าจะเป็น ทอดมัน ทอดกล้วย สุกทอดกล้วยแห้ง หนึ่งกิโลเพียงแต่เจ็ดสิบพันกีบ บ่รวมค่าส่งราคานี้ถ้าถามว่าคุ้มบ่แบไบ้การันตีคุ้มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกิโลเจ็ดสิบพันกีบ เงินบาทหนึ่งกิโล ประมาณหนึ่งร้อยบาทหรือว่าร้อยนิดๆพี่น้อง พอจะมีประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวบ๊ายบายขอโตไปกินให้อิ่มน้ำสำราญก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย